เอาละครับพบกันในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น patch อัปเดตประจำทุกวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ อย่างแรกคือแก้ไขบั๊กของ Top Spender ที่ไม่สามารถคลิกขวาดูรายละเอียดโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มชุดใหม่เข้ามาใน eShop นะครับ เป็นชุดหน้าเหวอนะครับ <laughs> ผมเรียกว่าชุดหน้าเหวอเลยนะหน้าเหวอใช่ไหมหน้าตกใจนะครับ อ่า ก็ status ดีนะครับ แต่ก็ยังไม่สู้ของที่เข้ามาก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ระดับเป็นระดับ rare นะ อันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไอเทมที่ได้รับจากการตกปลานะครับ เพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาจากเมื่อเราตกปลานะครับ จะมีกล่องนะ เป็นกล่องมาเป็นกล่องนะครับ กล่อง costume นะครับ จะมีระดับ rare กับระดับ legend นะครับ ซึ่งระดับ rare ก็จะได้เป็น farmer นะครับ เป็นเหมือนเซตเซตชาวเซตชาวสวนใช่ไหมอ่าก็นี้แต่หัวนะครับที่บวก เอช พี นะครับ เมื่อใส่ครบนะระดับ rare นะครับ มีอันนี้คือเป็นฝั่ง ดี อี ซึ่งเป็นฝั่ง ดี อี นะครับ อันนี้เป็นฝั่ง ดี อี นะ ไม่ใช่ฝั่ง normal นะครับ เป็นฝั่ง ดี อี นะครับ เมื่อเราใส่ครบ สาม ชิ้นนะครับ เอช พี จะบวก หนึ่งพัน นะครับ ใส่ครบ หก ชิ้น His Attack Give Attack บวก เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ครบ เก้า ชิ้นนะครับ ก็จะมี Speed Attack นะครับ บวกอีกหนึ่งร้อย นะโอเค แล้วก็มีระดับ Legend นะครับ Legend นี่ก็ status จะดีกว่านะครับ เอช พี เพิ่มไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คือมันก็เพิ่มจาก rare มานั่นแหละนะครับ โดยส่วนตัวผมว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ status นี้ผมว่าไอเทมฮาโลวีนยังดีกว่าเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับระดับ Legend เหมือนกัน แต่นี้จะมีคีนะ มี crit damage ไอ้มี critical ธรรมดานะ ไม่ใช่ crit damage นะครับ เจ็ดจุดห้า นะสำหรับเผื่อใครทำว่า E ตัวหลังนะครับ E บอสโจ๊กตัวหลังใช่ไหม ก็น่าสนใจอยู่นะครับในส่วนนี้นะ เออ ไม่ก็อาจจะเล่นสายถึกใช่ไหมมันบวก เอช พี แบบเยอะมากกับ สองพันห้าร้อย ดูดิว่าเหมาะกับสายถึกอะอาจจะเล่นสายถึก โอเคเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะ ไปเข้าเกมมาดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกมของ Zone four Extreme แล้วนะครับ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นจริงๆ เบ็ดไม้เนี่ย <laughs> ก็ได้ ก็จะรู้นะครับว่ามีของอะไร นี่คือ costume ใหม่นะครับอาจจะเราใช้เบ็ดสองหัวนะครับ อันนี้ผมได้จากโปรโมชั่นนี่ครับเนี่ย Premiere Login นะครับ นี่ นะครับก็จะได้มานะ โอเคเดี๋ยว เราไปตก ตกปลาดูแล้วกันนะครับใช้เบ็ดตกปลาดูนะว่าจะได้ ได้ยากไหมนะครับ น่าจะทำคลิปแยกนะตรงนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะได้ตรงนี้นะระดับ Legend Costume นะครับเหมาะกับสายผมว่าเหมาะกับสายถึกนะครับ จริงมันก็น่าจะมีประมาณนี้ <laughs> มีแค่นี้แหละ ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในช็อป ด้วยแล้วกันนะครับว่าชุดเป็นยังไงนะครับ ชุดหน้าเวอร์นะครับ ผมต้องแสดงฝั่ง ดี อี นะมันเป็นฝั่ง ดี อี นะครับ นะครับหน้าเวอร์ นะครับ ทำไมมันไม่แสดง ตรงเนี้ย ทำไมหมวกมันไม่แสดงอ่ะ เออเดี๋ยวนะผมถอดออกก่อน เดี๋ยวค่อยนอนด้วย อ้าว มันไม่แสดงอ่ะ เหมือน หมวกมันไม่ตรงหมวกไม่แสดงนะมันเป็น <laughs> มันไปแสดงตรงกันที่ผมเฉย เออนี่ถอดออกนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันไม่แสดงให้นะครับ ก็ถ้าใส่เป็นแฟชั่นผมว่าหน้านี้มันก็ หน้านี้มันก็เท่ดีนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าเท่ดีนะครับถ้าเป็นแฟชั่นนะเออใส่ทับใส่โคนก็น่าจะ เฟี้ยวอยู่นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ patch นี้ ก็รอ patch หน้าใช่ไหม patch หน้าน่าจะ อาทิตย์หน้าๆนะครับ น่าจะหมดฮาโลวีนแล้วก็จะมี patch ใหม่เข้ามานะครับ โอเคคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราลองไปตกปลาดูนะว่า ได้อะไรนะครับจะได้ของหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้เพียงเท่านี้ครับไปละ เจอกันเด้อ